สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในเช้าวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนี้ ราคาทองเมื่อวานเกริ่นก่อนเข้าเรื่องนิดนึงนะครับ โอ้ลงทั้งวัน ข่าวสารไม่ต้องพูดถึงบวกต่อทองทั้งนั้น ข่าวมันก็ดูได้ มันอยู่ที่เราจะเสพข่าวแบบไหน และตัวเราเองอะ bias ยังไงมากกว่านะครับ เดี๋ยวเล่าข่าวให้ฟังวันนี้มีไม่เยอะนะครับ ว่าผมขึ้นมาเร็วเกินนะเนี่ย 7 โมงกว่าเองอะ ยังไม่นี่ 7 โมง 10 กว่าเองพี่ เล่าอะไรเลยนะข่าวก็ไม่เยอะซะด้วย กองทุน SPDR นะครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย คงทองที่ระดับ 840.01 ตัน นี่เป็นราคาปิด 2,396.3 ขณะนี้ก็ด้วยนะครับ ตอนนี้ 2,396 นิดๆ เหมือนจะหลุดไม่หลุด แต่การที่อันนี้ เล่า ให้ฟังแล้วกัน ถ้าราคาไม่ได้ต่ำกว่า 2,392 อ่ะ ผมมันไม่ลงหรอกพี่ เพราะมันเทสรับไปแล้วเมื่อวาน ประมาณ 2,380 ต้นเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องไปดูกัน แล้ว มันยังไงอ่ะน้องก๊อฟนี่มันยังไม่ยืน 2,400 เลย มันจะขึ้นได้เหรอ นั่นแหละ ตัวแปร แต่การที่ยืนเหนือ 2,392 ขึ้นมาได้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าระวังเลย ถ้ามันไม่ลงต่อนี่มันงัดทีมันงัดบ้านแตกเลยนะบอกก่อน ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนไม่มีมาบอกอะไรทั้งนั้น ลงทั้งคืนบอกเลยเมื่อคืนนะครับ ใครเทรดจะเห็นเลยครับ เหมือนจะขึ้นจะขึ้นไม่ได้ สุดลงตลอด จะขึ้นตอนที่เทสรับสำคัญบริเวณ 2,380 บวกเท่านั้นครับ เพราะถ้ามันหลุดก็อีกทีละ 20 เหรียญ ไม่หลุดเด้งกลับ นะครับ ก็ปิดแถวแถวนี้แหละ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญตอน3 ทุ่มเลย 3 ทุ่มนะครับวันนี้ Existing Home Sale หรือยอดขายบ้านมือ 2 ตัวเลขเดิม 4.11 million คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 3.99 million คาดการณ์ส่งผลบวกนะครับ ต่อทองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Richmond Manufacturing Index เป็นดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขา Richmond ตัวเลขเดิมติดลบ 10 ครับ คาดการณ์จะออกมาติดลบ 7 ครับ อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองครับ ข่าวเมื่อเช้านั่งอ่านข่าวมา ตื่นเช้าไงพี่ พอไปอ่านข่าวแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวเดิม ว่ากับยกตัวอย่างนะ ข่าวใหม่ไม่ค่อยมี CME Group คาดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เดือนนี้ไม่ เดือนนี้มีการประชุมวันที่ 30 31 กรกฎาคม สิ้นเดือนเลยพูดง่ายๆจำง่ายๆนะครับ ในช่วงนี้ จะไม่มีข่าวของบรรดาเฟดอะไรก็แล้วแต่มาให้ความเห็นนะครับว่า น่าจะมีการปรับลดไม่ลดครั้งนี้ครั้งหน้าอะไรถ้ามีนะขอให้พี่รู้เลยเอาข่าวเก่ามาเล่าแล้ว มันไม่มีช่วงนี้มันเป็นช่วง blackout period มันจะเงียบเงียบซึมซึมหงอยหงอยตลาดนะครับ อย่างเงี้ยน่ากลัว คำถามถัดมาคือแล้ว มันไม่มีข่าวอย่างนี้แล้วพี่จะดูยังไงล่ะน้องอะไร ที่มันสามารถดูได้มันจะขึ้นมันจะลงกราฟทางเทคนิค สะท้อนจิตวิทยาการเทรดความกลัวความโลภ สงครามเศรษฐกิจการเมืองอะไรไม่รู้อะมันสะท้อนไปหมดแล้วพี่ในรูปของ ราคาคนจะซื้อจะขายนั่นนะครับ ข่าวหลักๆวันนี้ถ้าพี่ๆจะเจอน่าจะไม่ได้ต่างจากเมื่อวานนั่นคือ คุณโจไบเดน ถอนตัว วันนี้ก็ยังคงข่าวเดิมเมื่อวานก็มันล่าสุดไงจริงๆไม่ได้อยากทำนะเมื่อวานนะ เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับประกาศตัวเลขอะไรก็ไม่มีแต่พอมีข่าวนี้เข้ามามันส่งผล เดี๋ยวจะว่าพูดมีแต่น้ำเยอะคุณโจไบเดนอ่ะเขา ถอนตัวจริงๆอ่ะเป็นความเห็นส่วนตัวนะผมว่าเขาไม่ได้อยากถอนหรอก แต่อายุ81แล้วนะโอ้โหก็ไม่น้อยแล้วนะเนี่ย คือคนที่สนับสนุนเขาเนี่ยเริ่มทยอยอย่าง หลายท่านประธานวุฒิสภาคนเก่าอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ไม่ค่อยสนับสนุน พูดง่ายๆก็ดันสุภาพสตรีขึ้นมา คุณคามาลาแฮร์ริสนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตอัยการด้วยนะท่านเนี่ย ส่วนมามองในมุมของคุณโดนัลด์ทรัมป์โอ้โหนี่ก็ไม่ต้องพูดถึง ทรงไม่เสีย เราจะทำการโค่นล้ม ชนะอย่างแน่นอนนะครับง่ายกว่า ชนะคุณโจไบเดนนี่คือสิ่งที่ท่านกล่าวนะครับ ก็ อีกหลายเดือนพี่ 5 พฤศจิกายนจะมีการเลือกตั้งข่าวหลักๆมีประมาณนี้ถ้าผมพูดแล้วก็จะมีแต่น้ำเพราะข่าวอื่นมันข่าวเก่า แล้วก็ไม่ค่อยมีส่งผลกระทบนะครับต่อทองมาดูกัน เมื่อวาน ทั้งวันเนี่ยน้อย 41,400 เป็นประกาศจากสมาคมไม่ได้เพิ่มไม่ได้บวกไม่ได้ลบนะครับ มีปรับไปช่วงหลังเที่ยง 350 แล้วก็ไปปิดที่ 41,300 รับซื้อคือ 41,200 ประเด็นคือแล้ววันนี้ละก๊อฟเนี่ย เมื่อคืนเทรดเล่าให้ฟัง ราคาทองคำแท่ง 965 ปรับราคาลงมา ต่ำกว่า 41,200 ราคาที่ต่ำกว่า 200 แนวรับมันอยู่ 200 พี่พูดง่ายๆพูดยังไงให้เข้าใจง่ายดี ราคาแนวรับแรกคือ 41,950 ถึง 41,650 จำได้ใช่ไหมครับ พี่จะซื้อจากราคานี้ก็ได้ แต่พี่ไม่ต้องชวนผมนะ เพราะผมไม่ซื้อแน่ มันสูงเกิน พักตัวลงมาจาก 42,000 ที่เล่าให้ฟังเนี่ย คนเทรดบางคนอายุเยอะไม่อยากเรียนรู้เรื่องกราฟ อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ปัญหา ถ้าพี่จำราคาได้ พี่ฟังไม่ผิดนะครับ ทำไม อาเจกอาซิมหรือ คนที่อายุเยอะๆนะครับ ที่พี่เห็นนะครับ เขาไปซื้อไปขายกัน แล้วเขารู้เรื่องราคาทำไมเล่นแล้วมีแต่ได้ เขาจำพฤติกรรมได้ไง จำไม่ง่าย 41,650 ถ้าหลุด ส่วนตัวนะครับ ผมว่าพี่มีโอกาสเจอ 41,200 สูงมาก เมื่อคืนพี่เจอไปหมดแล้ว ซื้อหรือเปล่า ประเด็นคือแล้วมันจะเด้งเลยไหม เป็นความเห็นส่วนตัวอีกนะ เล่าเรื่องทองคำแท่งกันแล้วกัน ถ้าวันนี้ ยืนเหนือ 41,200 ได้ ผมว่า 41,400 ผมว่าพี่น่าจะเจอ 400 แต่ตราบใดนะ ราคาไม่สามารถเบรก 41,650 ขึ้นไปได้ แล้วพี่ๆยังมีซื้ออยู่ ถ้ามันเด้งนะครับ ขึ้นมาเท่าไหร่พี่ก็ต้องขายแล้ว เพื่อจะรอเล่นรอบใหม่ เป็นความเห็นส่วนตัวนะ อันอื่นไม่รู้ ตอบไม่ได้ เช้านี้ยังไม่สามารถสูงกว่า 2,400 เลย ตอนนี้อยู่ 2,396 ประเด็นคือค่าเงินบาทไม่ได้เปลี่ยนแปลง 36 30 นิดๆนะครับ ในตอนนี้ก็ด้วย ฉะนั้น จะเกินเหรอ มันไม่ถึง 2,400 อ่ะ ไม่น่าถึงนะ 31,300 เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะสปอตมันยังไม่เบรกอ่ะ 31,300 ไม่น่าถึง เพราะเมื่อวาน 2,400 อาจจะ 41,250 อ่ะผมให้เลย 41,250 300 ไม่น่าเกิน เพราะสปอตยังไม่เกิน ถ้าเกินว่ากัน เพราะบาทมันวิ่งนำขึ้นมา อ่ะให้ทิกไว้สำหรับคนเทรดทองคำแท่ง ที่พูดทองคำแท่งวันนี้เยอะเพราะว่าสปอตมันไม่มีอะไรพี่ ผมพูดภาพเดียวนี้จบแป๊บเดียวเลยนะครับ เวลาที่สปอต ถ้ายังไม่เบรก 2,400 ไม่มีปัญหา ถ้าเบรก 2,400 ขึ้นมา ผมให้ภาษีซื้อขึ้นมากกว่านะ เรียนไว้ก่อนเลย เพราะค่าเงินบาทมันนำขึ้นมาอยู่แล้ว ค่าเงินบาท หลุดต่ำกว่า 36 คือไม่ดีทองคำแท่งถูกไหมพี่ แต่ถ้าค่าเงินบาทสูงกว่า 36 บาทขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาส ขึ้นตรงนี้มันเป็นต้านนะ โซน 36 30 31 33 อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดมัน break even จากจุดนี้ขึ้นไปได้ ค่าเงินบาทมีโอกาสขึ้นไปถึง 36.5 50 กว่าเอาไปดูเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพแบบนี้ ตอนนี้อยู่ 36.31 พี่เห็นไหมครับ เป็นการพักตัวลงแล้วเด้งความสูงมันเตี้ยประเด็นอ่ะ ฉะนั้น 36.88 มันจะเป็นแนวต้านที่แข็งมากเลยครับ ในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่ลงแล้วก็เด้งแล้วก็ลงเนี่ย ผมอยากรู้ว่าราคาไอ้ค่าเงินบาทเนี่ยที่สูงกว่า 36 บาทจะไปได้ถึงไหน ตีเส้นเช็คฟึบอ๋อเนี่ยต้านแรกนี่ต้านถัดไป ถ้ายืนสูงกว่า 36.31 ได้ worst case scenario ยืนสูงกว่าได้นะ จะมีแนวต้าน 36.56 และ 36.88 แต่ผมเอา target นี้เลย ถ้ายืนได้ผมว่ามาเนี่ย ประเด็นถัดมาคือพอเราตีเส้น trend line เช็ค คราวนี้อยากรู้แล้วว่า แล้วมันจะผ่านหรือไม่ผ่าน ว่ากันที่ข้างบน แต่ค่าเงินบาทที่สูงกว่า 36 บาท ถือว่าช่วยทองคำแท่งสุดๆ spot gold ตอนนี้ยังไม่เบรกไม่มีปัญหา ถ้าปรับตัวขึ้นพี่จะเห็นเลยว่าทองคำแท่งขึ้นเร็วมากครับมาต่อนะ อันนี้ผมพยายามพูดง่ายที่สุดพูดแบบแม่ผมจบป.4 แม่ผมฟังรู้เรื่องแล้วกันอ่ะพี่คิดดูแล้วกัน แม่ผมนี่70นะ ถ้าผู้หญิงจบป.4 อายุ70รู้เรื่อง ผมว่าคนอื่นไม่น่ายากละยกเว้นเรื่องเดียว ไม่อยากจะรู้จริงๆ เงินเป็นเงินตัวเอง ดูเวลาก่อนพี่ลองคิดง่ายๆนะ อันนี้ผมไม่มีเจตนาละลาบละล้วงหรือพูดกระทบใครนะ เงินก็เงินตัวเอง ถ้าตัดสินใจในการซื้อหรือขายไม่ได้จะต้องพึ่งว่า เอ้า คนนั้นบอกขึ้น คนนี้บอกลง โอ้ อันนี้พี่มักง่ายกับเงินตัวเองมากไป ไม่ต้องดูหมอดูนะ ผมคาดพยากรณ์ให้เลย เงินมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ถ้าเงินมันหาง่ายรวยหมด เชื่อไหมพี่ นี่เทรดมาทุกวันนี้ยังไม่มี100 ล้านสักทีนี่ขนาดรู้นะอ่ะ พูดแล้ว แต่ความรู้มันหาได้นะ มันสามารถสร้างเงินได้นะ อยู่ที่ใครละเอียดกว่ากัน และต้นทุนใครดีกว่ากัน สายป่านใครยาวมันก็อยู่ในตลาดได้นาน แต่ถ้าสายป่านสั้นไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้ แต่ความรู้จะต้องมาก พูดให้เห็นภาพ เผื่อว่าใครเพิ่งมาลงทุนในเรื่องของทองคำอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีความรู้น้อยจะใช้เงินลงทุนมาก แต่ถ้ามีเงินแต่ถ้ามีความรู้มาก จะใช้ความรู้ พูดอะไรของเขาวะเนี่ย ถ้ามีความรู้มาก พี่ก็ใช้เงินน้อย พูดง่ายๆนะครับไปดีกว่า อันนี้เป็น XAU ใน Time Frame 4 ชั่วโมง แท่งเล็กๆ สั้นๆ นี่คือปัจจุบัน วันนี้เช้ามากพี่เอ้ยผมพูดอารัมภบทเยอะวันนี้ พูดแบบให้คนที่ไม่รู้เรื่องฟัง ตั้งแต่เริ่มนะ อันเนี้ย advance ขึ้นมาอีกนิดนึง ในภาพนี้ผมทำการวัดเป็น harmonic นะครับ ด้วยรูปแบบใครฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจพี่ฟังผ่านหูนั่งฟังเลย ไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจ ถ้าพี่ฟังบ่อยๆ พี่จะจับจุดได้เองครับ X ลงมา A เป็นซิกแซก1ชุด A ขึ้นไป B เป็น A B C 1 ชุด B ลงมา C เป็น A B C 1 ชุด ลงมาชุดนี้จบด้วย C ไม่อยากรู้ อยากรู้ว่าไอ้ C ที่ขึ้นมา D 1 2 3 4 5 Impulse 1 ชุด ผมว่าสมการชุดนี้ทั้งชุด A B C D ชุดเนี้ยผมว่าจบแล้ว ประเด็นคือในเมื่อถ้าจบด้วย Elliott Wave ก็ดี หรือจบด้วย Harmonic ก็ดี แล้วมันคือยังไงต่อครับ อันนี้พูดเอาหล่อๆเฉยๆ พูดเอาเนื้อๆเลยก็คือ ตอนนี้ 2,396 ใช่ไหมครับ เมื่อคืน test 2,384 มาแล้ว ไอชุดก่อนที่มันจะเด้ง เนื้อเทียนสั้น พี่ฟังกับดีๆนะครับ อันนี้คือ basic นะ เนื้อเทียนสั้น ไส้เทียนยาว 2-3 เท่า ของตัวเนื้อเทียน โอกาสชุดนี้เป็น hammer สูง hammer มักจะเกิดช่วงปลายตลาดขาลง พูดง่ายๆว่า ผมว่ามันมีโอกาสจะขึ้นนะ ชุดเนี่ย ไม่ได้เดานะ พูดทางเทคนิคนะ 2,396 เมื่อวานวิ่งขึ้นประมาณ 2,400 สัก 10 ได้มั้ง 10 11 ประมาณเนี้ยยืนไม่ได้ ถอย test รับเลยลึก 2,384 ขอให้พี่ๆในห้องโน้ตราคานี้ไว้ดีๆนะครับ 2,384 เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมเลยนะ ผมว่าไอเนี้ยรับแข็งมาก รับแข็งของผมไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ลงนะ ไม่ใช่นะ 2,384 worst case scenario ราคารับนี้มันชนกับปลายความสูงนี้พี่เห็นไหมแถวนี้ประมาณ 2,389 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พี่ดูเด็เนื้อเทียนสั้นๆ ไส้เทียนยาวๆ โอ้โห พอลงไม่เรียกเลย อันเนี้ยเนื้อเทียนสั้น ไส้เทียนยาวด้านล่าง เป็นความเห็นผม ผมเลยมองว่ามันตรงข้ามกันนะ เอาเนี่ย คนพี่ไม่ต้องรู้เรื่องเทคนิคมากด้วย เอาพี่ดูเลย มันตรงข้ามกันนะเจอไอ้นี่มันร่วงอะเจอไอ้นี่มันก็มีโอกาสจะขึ้นไหม ง่ายไหมแค่นี้แหละเอามาต่อว่า แล้วยังไงอะกอมแล้วนี่มันจะไม่ขึ้นหรอวะน้อง หรือมันยังลงไม่จบเนี่ย จริงๆ 2,384 test รับสำคัญจริงๆ ควรจะจบ แต่ไม่จบได้ครับ แล้วคำถามคือ แล้วถ้าพี่ซื้อตรงเนี้ย เดี๋ยวเนี้ยพี่ซื้อเลย มันจะลงหรือเปล่าครับ ถ้าหลุด 2,384 พี่เจอ 2,361 เลยครับ นี่คือความเสี่ยงถ้าคนซื้อจะเจอ พี่ตอบตัวเอง พี่ไม่ต้องตอบผมด้วย พี่รับได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดซื้ออ่ะมันสามารถขึ้นไม่ได้ถึงไหนอะน้อง ถ้าพี่ซื้อจากจุดเนี้ยนี่ไง 2,436 ผมเอาเบรกเลยนะ ถ้าชุดเนี้ย 2,396 1 2 3 4 5 ถ้าอันเนี้ยเป็น 5 สั้น จริงนะ จริงนะ ผมว่าเด้งเลย และนี่ก็จะเป็น A ขึ้นมาเป็น B แล้วก็ทิ้งใหญ่ๆอีกชุดหนึ่ง เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ คือผมเรียนมาแบบนี้ ผมก็มองปุ๊บผมก็เห็นแบบนี้แหละ พูดเอาสรุป อารัมภบทไปเยอะแล้ว แนวรับ 2,384 แข็ง หลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดเจอนี่ 2 รับเนี่ย ถ้าจะซื้อก็ซื้อแถวนี้ แล้วถ้า2แนวรับ 2 รับเนี่ย ไม่เสี่ยงซื้อไม่ตัดสินใจไม่อะไรเลย แล้วมันดันลง พี่เจอลึกเลยครับ ลึกเลยครับ ลึกของผม อันนี้เป็นเทปบันทึก ส่งต่อให้พี่ๆห้อง VIP ไว้เลยว่า ถ้าพี่ครับ ถ้าเกิดเขาหลุดแถวนี้ ถ้าหลุดนะ worst case หลุดเลยนะ พี่มีโอกาสเจอ 2,300 หลักสิบเลยครับ ถ้าหลุดนะ แต่ถ้าแถวนี้พี่ว่ามันขึ้นนะก๊อฟแถวนี้พี่ว่าเนี่ยนับอย่างที่เองพูดเมื่อกี้เนี่ย อี1 2 3 4 5เนี่ย ถ้ารับแถวนี้อยู่ ผมมองเป้านี้เลย แต่เรียนก่อนนะครับ ถ้าเด้งขึ้น เอาวันนี้อะถ้าวันนี้เลย เช้าเช้าเนี่ยสะบัดโพพะอะไรมาไม่รู้อะไม่สามารถสูงกว่าไอ้ชุดนี้ได้ 2,408 ถึง 2,411 เบรกไม่ได้เนี่ย แถวนี้พี่ไม่ต้องคุยเลย โอกาสเจอ 2,380 นิดๆ ถึง 2,360 มากกว่า ทันที มันจะ action เลย ง่ายไหมครับ โอ้มีแค่นี้แหละ ไปคิดอะไรให้มันยาก จะพูดยังไงดีถ้าเราดูแล้วเราเห็นว่ามันน่าจะเป็นโอกาส เราก็เสี่ยง แต่ถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกเลยนะพี่บางคน common sense ดี เอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่นะน้องก๊อฟพี่นั่งดูเลยครับ เงินเป็นของพี่ เงินไม่ใช่ของผม สิ่งที่ผมพูดผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพี่ ผมไม่ได้นั่งบอกใครด้วย ซื้อครับขายครับ เข้าตรงนี้กำไร ผมไม่ว่างขนาดนั้น จริง ๆ คนเทรดเอาพี่ลองเทรดด้วยตัวเองเหวี่ยงทีละหลักหมื่นหลักแสน พี่จะมีเวลามานั่งบอกตรงนั้นต้องซื้อต้องขายเหรอไม่ได้เทรดนะงั้นนะไม่ได้ทำหรอก มานั่งคอยบอกซิกแล้วถ้างั้นนะทำไมถึงต้องมาบอกเทรดไม่ไหวถ้างั้นนะโอ้ยพูดอย่างนี้กระทบเยอะอุ้ยผมขอโทษผมขอโทษครับ ผมไม่มีเจตนานะครับ ผมตั้งใจมาเล่าให้ฟังอย่างเดียว อันไหนดีมีประโยชน์พี่ก็เก็บกลับไป แต่ถ้าอันไหนผมพูดละลาบละล้วงใครไปพี่ครับผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ไม่มีเจตนานะครับ ไปดีกว่ามีเท่านี้แหละพี่ แล้วเราเจอกันช่วงบ่าย หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกๆคน เป็นธรรมดานะครับ ต่อให้เราจะพูดดีคิดดีทำดีแค่ไหน มันไม่มีทางถูกใจคน 100% อยู่แล้ว และผมสะดวกแบบนี้นะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VP ทุกๆท่านนะครับ และขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย เทรดอย่างมีสติ ถ้าเป็นเงินเย็นและรับเสี่ยงได้ เอาที่ชอบเลยพี่ มันทำได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ ความสำเร็จหลายๆอย่าง จากอดีตที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าเป็นทุกๆคน บางครั้งมันก็มาจากการเสี่ยงเหมือนกัน บางทีมันนั่งย้อนคิดนะ โอ้โห กล้าไปได้ยังไงวะ ถ้าเสี่ยงวันนั้นนี่น่าอาจจะเสียหายไปแล้ว แต่ก็เพราะเสี่ยงวันนั้นถึงมีวันนี้หรือเปล่า ทุกการเสี่ยงมันมีผลตอบแทนเสมอครับ โชคดีนะครับพี่ ขอบคุณครับ